ถ้ายังผิดอะไรเนาะ
ต้องเก็บทีละคนนะคะเพราะว่าของมันเยอะ
ใช่ค่ะใช่แล้วค่ะ
อยากกิน อะไรสักอย่าง
นี่ไงลูกชิ้นอ่ะซื้อมาอยู่
จ้าจ้า
สวัสดีจ้า มาถึงขอนแก่นแล้วค่ะอุ้ยคือจะง่วงเนี่ย
เอาคือสิว่าเปิดสวิตช์
เปิดยังไงเปิดไม่เป็น
เปิดจากไหนนะไอ้จุ
ไปอ่ะ
เอ้า
เปิดเลยวะ
อุ้ยเหลี่ยมตา โทษน่ะ
อ๋อมันก็ช่วยอยู่นะแม่
ใช่โย
สวัสดีค่
ห้าสิบ
อยู่
ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ไหนคะ
ขอนแก่น
ขอนแก่น
ครับ
สวัสดีคุณตุ้ยค่ะ
คุณตุ้ย
สวัสดีคุณยายนก
ยังกันนะ
สวัสดีคุณยายนกครับ
อุ้ยคือถือว่าคุณยาย
คุณตุ้ย
คุณยายคุณยายนกอะไรวะเนี่ย
คือถือว่าคักแท้
เก็บของกัน
อันนี้คุณยังคือถือว่าออมเพื่อนเนี่ย
เก็บของค่ะดูค่ะ
ถือว่าไม่ออมกัน
ซื้อของมาบ้านข่อยเด้ ที่บ้าน สั่งให้ซื้อผ้านวมหมอน ของใหม่ด้วยนี่
ขาดลูกนอน นอนกุ้ง
ค่ะ
หยิบน้ำมาใส่ขยะเนี่ย
ไปแล้วเอา
ตอนนั้นก็ติดบ่
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย ตอนนั้นก็ติดบ่
เสียพระลูกน้ำหลวงได้อากาศ
ถึงขอนแก่นค่ะโอ้จุ่มแล้ว
นี่มากเลยถามกินได้นี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะต้อมต้อม ถึงแล้วค่ะเพิ่งมาถึงค่ะ
มีขนาด
สวัสดีค่ะแม่พึ่ง คุณตุ้ยค่ะนี่คุณตุ้ยแห่งแสงทองฟินแลนด์คุณตุ้ย อันนี้คุณแอนค่ะ คุณแอน ไม่เหนื่อยค่ะ บ่เมื่อยดอกแต่ว่ากะ
ขอนแก่นแล้วพี่น้องตอนนี้ครับ
ว้าว
เนี่ย เป็นไร เอออะไรไปโลด ร้อยน้อยร้อยช่าง
ว่ามือหนึ่งของคนนั้น
ประมาณสี่โมงเย็นประมาณ
สี่โมงเย็นใช่ไหม
สี่โมงเย็นให้เราอยู่นั่นแล้ว
ไอ้รอบเราจะไปสอบ
สวัสดีค่ะ
ก็จะมีเช็คซาวด์ที่แบบทานอะไรเขา
ได้ไปสี่โมงเย็น
ประมาณนั้น
แต่ผมบอกมากเขาเลย
สวัสดีค่ะแม่เอ็มพิกาบัวคามบัวคาม
ไปละหัวน้ำแบนผู้ใดหัวน้ำแบนไปแบบพี่แลนด์บอกมาเดี๋ยวนี้
ไป บ้านเรา แม่นันหัวนั้นมีความอิจฉาอ๋อ
อย่ามาล่ามปามมาล่ามปามเต็มที่กองหมดเลย เต็มที่กองหมดเลยทำไมต้องบูลลี่กันด้วยแว่นตา
ถุงดำเอามา
นอกจากต้องใส่
แต่ไม่แม่ไม่ได้เอาอยู่ใต้บอกมาใช่ไหม
นี่
สิพาส้มเด้อ
เอาใส่อันนี้ไว้เนี่ยอัน
บริเวณบ้าน ข้างในอนอัวกัน
โอเค
มาถึงบ้านลูกชายลูกสะใภ้เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้คุณเอค่ะ
นี่ค่ะเก็บอันของสัมภาระอยู่ทางนี้
คุณเอ
ตรวจสอบเรียบร้อยนะคะรถคุณชายรถเกียน รถคุณชาย
อืม
เงียนให้เพิ่นละอัน
ผู้ใดละเฮ็ดผู้ใดละเฮ็ดหก
ไปแล้ว เจ็ดน้ำกัน มาค่ะเดี๋ยวกันพี่น้องเอ้ย
ข้อยสิพาไปเบิ่งเรือนไทยแต่บ่มีหมู่ไป <laughs> ข้อยย้าน
ว่าเรื่องใดมันเหมือนมันมีไฟนี่ คุณเจ้าอ่อนเรื่องใส่
ข้อยก็ย้านเด้อข้อยไปผู้เดียว อยู่ในหลืบจ้ะ ครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกที่อัน มองนี่เป็นห้องอันนี้เนาะห้องอัน ห้องพักอันห้องพักอันหางเครื่องแหละแต่ว่ามีคนอยู่ เขาเฮ็ดใหม่ ไม่มีใครอยู่ ทางพู้นเป็นเรือนไทยแต่มันมืดบ่ไปดอกข้อยย้าน
ผู้ใดเมียนตีนผู้ใดมา บริหารตีนจะขอเด้อทุกคน
ทางพี่ตีนฉันอยู่พี่ก็สิเบนโดนแฮะ
มันมีมาอีกแล้วคนหนึ่งตอนนี้
ขอโทษนะคะที่พูดหยาบคาย
ไป
เหม็นตีนกัน
ก็ต้องไปเรื่องอันนี้เรื่อง
ของข่อยนี่ล่ะของข่อยอยู่ข้างนอกเขาก็ยังว่าเหม็น
แม่เขาไปเลือดไฟแล้ว
โอ้ไปด้วย
เกือบเสีย ใจมาก
เปิดไฟเนี่ย
นั่นแหละ
เอาให้จังใดไฟมันสิไปข้างหลังได้
เดี๋ยวเบิ่งมองเขาสิขายเนี่ย
บ่
นะ เดี๋ยวเลยมาเบิ่งก่อน
คือมืดแท้มืดจังเลยเหมือนมาขอเลขเลยเอ้า เรือนไทยนะคะ โอ้ยตุยนุ้ยผู้ใดมาซอยก่อนนะเปิดไฟนะ พี่หนุ่มเอาคุณหนูเออเออคุณ คุณอะไรนะขอโทษ <laughs> เรือนไทย
ไปเดินเลย
เราจะมาดูที่ตรงที่เขา จะปล่อยให้กะเพราแบบถูก
โอ้ยจ้าผู้ใหญ่บ้านพี่แลนสิซื้อที่
เย็บปีดเปิดไปเลยเอาเปิดดอก
ให้ขึ้นมา
ก็เป็นตาย่านนะ
มันล็อกมันล็อกข้างในบ่วะ
อันนี้
มีต่อยล็อกเลย
ข้างหลังนี่น่ะ เอาเราจังได เราแบบใด ต่อทางใด โอ้ย
โอ้ย
แต่นายคนดิ
บ้านเจ้าของแทบ
ฮะ อันนี้คือทำความสะอาดได้แล้วก็นอนได้นะความจริงนะถ้ามีคนทำความสะอาดดูแลนะคือมันดีมากเลยนะ
มันต้องมีคนอยู่ประจำ
ไม่ก็แค่มาเช็ดอาทิตย์ละครั้งอ่ะแบบ ถูๆเช็ดเช็ดหน่อยเห็นไหมนี่มันไม่ได้มีความเสื่อม
นี่ค่ะ
โทรมนะบ้างนะขี้ฝุ่นอย่าแค่เฉย
มันมีคนอยู่
แต่ว่าไม้ข้างหลังเลยนะคะ
แต่ถ้านอนผู้เดียวก็อันนี้อยู่เด้อ
ค่ะ
มาแม่แม่แม่มาได้เลข
บ่เด้อ
โอ้ยตัวย่านั่นนะแม่ฉันนะ
โอ้ยเบิ่งเนื้อเป็นตาญาติให้เบิ่งดูเบิ่งดูเปิดให้เบิ่งแหน่ผู้ใดอยากได้เลขกันน่ะ
มาซองเบิ่ง
ให้
แวนแรกการว่าแบบผีด้วยค่ะอันนี้จะเป็นรางวัลทีว่าโอ้ต้องได้นอน
คนอวดลูกค่ะ
ยังวะ
นี่
จ้าเอ๋อยู่นี่วะดิ เนี่ยพ่อว่าจ้าเอ๋ยืนอยู่นี่
อุ้ยโอ้ยโอ้ย
คุยไหมแม่ไม่ยังหล่ะไม่ยังหล่ะคือว่าเจ็บแขนคือเรียนไว้แท้
จะเป็นยังเนี่ยแย่งกันสองคน
เฮ้ยดอก
มาแม่ของไดเทอร์เขาจะขายนะลุง
อ๋อน่าไปร้านมัน
จะไปนอนเดียว
บอกว่าเพิ่นถ่ายอยู่
เบอร์นัดเป็นหมี
อันเพิ่นก็มีร่างสังหรณ์เนาะ
อยู่อยู่ข้างหน้า
เพื่อนว่าเบอร์ยังกระเว้นสุดละ
อยู่ห้องไหน อยู่มองนี่ปิดหลังนี่ปิด
นี่มันต่อมันต่อกระดังข้างหลังมาเลย
เขาก็โอเค
ตาย้านอยู่เด้อแต่ว่ามันมีอิหยังดอกอัน ช่วงที่ยังบ่มีโควิดเนาะเขาเจ้าก็นอนกันจ้าหลังนี่มันแค่ว่ามีคนอยู่ทำความสะอาดอันนี้ห้องน้ำค่ะ
ไปเอฟเป็นจอเนี่ย
อันนี้แยกออกมาจากตัวบ้านเนาะอีกหลังนึง แต่เพิ่นก็ย้านอยู่เด้มาเป็นหมู่กันแน่มากพี่ อันนี้เป็นที่ว่างนะจ๊ะ อันนี้เรือนไทยอันนั้นคนค่ะ
คนเหรอครับมันงัวเลยนี่
อ๋อตรงนี้เหรอที่ตาก็เปิดไม่บอก เป็นแบบประเด็น
เขาเบิ่งที่ที่เขาอยากขายนะ
อันนี้ธรรมดา
อ๋อบ่มีคนอยู่เขาก็สิไป
กูอยู่ไหนเพิ่งเราอยู่นี่
อ๋อ
ของเราสุดนี่ เพื่อนของขีดเด่นสุดนี่
อ๋อ
อันนี้ห้องไผนี่
ถึงอัน
ของอยู่นี่แหละของข้างบนเนี่ย
บ่ฮอดนี่บ่นี่
ฮอดนี่สุดนี่
แล้วแล้วเพิ่นสิขายหม้องใดบัดนี้
อ๋อ
นี่แหละต่อกันอยู่ นี่แหละ
อ๋อน้องสิมาอยู่บ้าน
มันจะเข้ายังไง หนทาง อ๋อบอกอะไรนะ
เจ้าของบ้านเพิ่น
อ๋อ
ถนนนี่ของผู้ใดสั่น ถนนของพ่อบ่
ถนนของนี่ละ
อ๋อ
ของเงินส่วน
ร่วมนะครับ
ส่วนร่วมบ่
ร่วมเนี่ย ครับ มันโน่นลาดถนนดีๆนี่โอ้ยดีกว่าเรียนว่า
อ้าวเรียกว่ายังต้องกดมือแล้วก็ยาน
มุมเลี้ยวมุมเลี้ยวได้ดีกว่ามุมนั่นอยู่
จริงเหรอ
ใช่เลี้ยวง่ายกว่ามุมนั้นอีก
คุณชัวร์เหรอรถตู้คุณเดียวได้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 โยกนะคุณเนี่ย
บ่ได้โยกเลี้ยวที่เดียวเขาเลย
เที่ยวไปทั่วทั่วครับ
ดำ
มาเบิ่งที
เอานี่ ออกออกไปตรงนี้ก็เป็นถนนบอกใช่
แค่จะซื้อบ่
อ๋อเอาแล้วบ้านเราอยู่นี่
บ่บ่ฮู้แม่เพิ่นถามเพิ่นสิย้ายไปอยู่นำแม่
ขี่ไปนู่นแล้วเลี้ยวซ้าย
แล้วคุณจะเข้าตรงนั้นได้ยังไงตรงนั้นมันแคบมาก
ว่าซั่นเพิ่นถามมาว่าถึง
ใช่อยู่
ก็ต้องเบิ่งราคาอีก
วัดเลย ใช่อยู่
เดี๋ยวไม่ได้ มันยังรายการยังนี่
คนอวดลูกคนอวดลูก
คืออย่างเร็วเลย
อย่าพี่หลอก
พี่แลนครับ
คนอวดลูก
พี่แลน
โอเครู้เรื่องแล้วล่ะคนนี้บอก
แม่นเห็นว่าแต่เรื่องมันก็ติดนะ
โอ้ยติดกันครับ
มันก็ติดของ
เพิ่นยังมาเบิ่ง
ย่ามต้อง
ตุ้ยตุ้ย
ต้องเบิ่งย่ามเว้นย่ามเช้า
มาหาคนอะไร
อาทิตย์มองมองเดียวกันกับ
แม่ตรงนี้มันก็ติดห้องน้ำเราใช่ไหม
ติดกันงาม
ได้จ้ะ
ที่ตรงที่ห้องพักโกดังน่ะเด้
อืม
เพิ่นยังมาเบิ่ง
อันเดียวที่บ่แม่นเฮ็ดถั่วงอกแม่นหมองเดียวกันบ่
แล้วอันอันอันนี้ดิ
คนละอัน
เอาเลยที่จริงในโฉนดเนี่ยมีโฉนดของแพ่น่ะมันสิ มันสิเป็นถนนน้ำแต่ว่าถนนเนี่ยคือเป็นภาระจำยอมที่ว่าให้ให้ใช้ร่วมกัน
เออเป็นถนนนะครับ อืม
อ๋อ
ตามกฎหมาย
เพราะว่า ผู้เจ้าของโกเขาเนาะอันพ่อเพิ่นบอกเพิ่น
ครับ
เพิ่นให้อันผู้ผู้ที่ข้างใน
ครับ
เป็นโฉนดเพราะว่าย่านแบบว่ามีปัญหาในเรื่องการเข้า
เออคือย่าน
อืมอืม
ครับครับนี่แหละคือ
แต่ว่าไม่ที่เนี่ยมันมีมีที่มันมีถนน
น้องตุ๊ตะกับยโสธรจ้าโอเค
ก็ตรงนี้ของคน
รู้เรื่องแล้วประมาณนี้แหละพี่น้อง
โอ้คันแม่นของของผู้เดียวมันก็สวยมากเลย
แม่แต่ว่าแต่ว่าถ้าขายตอนนี้คือมันจะต่อกันเลยนะแม่
ตลาดมาฮอดนี่
ไม่ถ้าถ้าถ้า
มันน้อยแบบใด
ถ้าตรงนี้เป็นห้องเป็นคืองามเลย
มัน เป็นของเฮาอยู่แล้ว
เพราะมันเขาว่านี่ไงเราเรียกเขานี่เลย
แม่
อันนี้เอาเพื่อนมัน
แม่
ตรงมาเบิ่งแนวเฮ็ดมันจะ
ตรงนั้นก็ปิดไปเลยแล้วเขาทางนี้บ่
มันก็เข้าได้สองทาง
ตรงนั้นเขาไม่ค่อยสบายใจกันเดียว
โอเค
ของเฮาของเฮาจะเอา
มาช่วงปีเราดึกพี่น้องไปบ้าปะพอเขามีร่าง
เออก็งงเนาะ
น้องบ้ากันเลยโอ๊ยไม่อยากล่ะ
อุ้ยตกใจ
เอาโอ้ยผู้ใหญ่บ้าน
ทำทานอย่างนี้คือ แม่ข่อยคือหาหมูอยู่ให้ตลอดประกบตลอดเลยเอาไฟภาพเยอะไปเลย
ก็บ่มักหมู่มือเนาะ
ทำทานเรียนนี้
หาภาพเนี่ย
โอ๊ยนายแห่งปัทยาน
เอาอุ้ยแบบเก่งอ่ะ อุ้ย
พูดเล่น
แบบเก่ง
พูดเล่นแม่
แบบ มาสิ
มันสีขาย มันสีขายอะไรวะเป็นแปดแสนบาท
โอ๊ยอหย่างนี้
โอ้ยมันยัง
โอ๊ย
เหยียบเหยียบฟองเผานี่บอกแก้วดิพ่อ
ป้าดีเด้อไปเหยียบแก้ว
อืมแบนคอไปแล้ววันนั้น
บ่
แก้วดิแก้ว เดี๋ยวอันค่ะแก้วยังมากเลย
ตุ้ยช่องฟังปะนี่เอาไฟมาต้องฟังเบอร์
บิ๊กไปไปเอาแพ้วมาแม่
เบอร์ไฟเธอ อูเอ็มอยู่หัน นี่ไงอันนี้จะเป็นเรือนไทยของเราที่เป็นสีเหลืองๆอันนี้คือ จุดนิ่งเลยนะ
เพิ่นอยากขายที่ระเบิดแล้วยางไปคุยกันลูกลูก
ถ้าเกิดถ้าได้เราก็จะบางออกบางออกไปที่
ถ้าราคาตกลงกันได้ก็จะซื้อจ้ะ
งานเราต่อดอกบางออกเลย
ส้นนี่ ส้นนี่หลังนี่แถบนี่เขาจะขาย
แม่กับซื้อที่ลากับมันอยู่ไกลลูกหลาน
ก็ซื้อ ก็ลูกซื้อแม่ก็จะมาอยู่ลูก
อ๋อ เขาเบิ่งอย่างกันเขาเบิ่งที่เรื่องเขาอยู่เขา
เอ้าคือสิย่างหนีข่อยบัดนี้
เอาไปเลย
ใครสิกล้าย่างไปผู้เดียวนะ คุณตุ้ย คุณตุ้ยอย่าทำอย่างนี้นะคะ
ยางมาเล่นมาเพิ่นก็มาเบิ่งที่หลังสนอกว่า
เขาว่าตื่นกันเองบ่ซุ่มนี่เขาว่าเขาไม่ได้เขาเมียนมามันอย่างซุ่มนี่ตื่นเองตี
ตรงเบิ่งยามมื้อเช้าครับมันจังรู้จักว่ามันงามบ่งามมันงามตัว
เลยว่าอันอันเพิ่นมาเบิ่งที่หลังสนอกกันแฟนนะจ้ะ
ตรงยามมื้อเช้าจังเบิ่งมันจัง
ชัดเจนสิ
มือเนี้ยเบิ่งเด้อ
ชัดเจน มันก็บ่เป็นหยังหรอกครับบ่มีหยัง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พุ่นล่ะครับโอ้ยทะลุพุ่นล่ะบ้านเฮา
มืดเด้อ
เดี๋ยวนี้
บางอย่างมันคือกับคือยังเว้นแล้วฟ้าวเนาะมื้ออื่นก็เขา
มันเป็นขอบเป็นเขตเดียวนี่
ลูกๆก็
อ๋อทำสองบ้านเรานี้
โอ้ยคุณตุ้ย อย่าทำให้คุณนกมันตกใจสิ
อันนี้ของเพิ่นอยู่ที่ พุ่นล่ะของเฮาก็สุดเลยพูน
เอาใหญ่เด้อล่ะ
อ๋อค่ะ
ยอดนี่พุดเลย
ชุบปืนบอก
เอาทางไหนก็ได้ออกทางไหนก็ได้ถนนของเฮานี่
มีไก่พร้อมมั้งนะขอไก่ใหญ่เด้อนี่มึงนี่
คือทั่วหน้าเขานี่
อันอันนี้เพื่อนบอล
เอออันนี้อันนี้ของเพิ่นดอกครับทาง
มีไก่ค่ะ
ไก่
นี่
เพิ่นแถมไก่บ่นี่
กุ๊กกุ๊กไก่ไก่
เขา
เอาไก่ไปกินก่อนได้บ่
พูนเลยเป็นแปลงเดียว
ไก่ใครไม่ใครอยู่ด้วยนั่น
เห็นเด้ล่ะ
อืมมันคือไม่หนักกว่าขนมเถอะจัน
อูด จะอูดจะอูด
<laughs> มีควันนำนี่ไหมคือน่ะเอ้าโอ๊ยน่ากลัว
แม่เอล่ะ
อันนี้ต้นคุ้ม
กันย่านกันเอง
มอง
ห่วงห่วง
อันนี้ต้นม่วง
คุณต้น
ข้างปุ่นต้นเอามีควันนะมึงดู
อุ้ยอย่าไปยืนหัน
ดาบจากบังแข้งเรือ
ไหวอยู่
ต้องดูตอนกลางวัน
ตรงมันยังวัน
ตอนนี้เข้าใจดูตัวนี้เข้าใจละ หมดแล้ว
มาเล่นกับว่าเบิ่งไหม เพิ่นก็ล่างสิเนาะเขาก็รบกวนเพิ่นเนาะ
บ่บ่บ่
ขอเวลาเราคืนจ้ะ
เตือนพอดี
อ๋อ จ้าเดี๋ยวมื้ออื่นจะสิย่างมาเบิ่งใหม่เด้อจ้า
มันก็บ่คือเบิ่งหยังกันเว้นแหล้ว
เฮ้ยมันรายการเลย
ราย รายการนี้หยังนี่
นั่นแหละ
รายการนี้หยังนี่
เรื่องง่าย
คนอวดผัว
รายการ
คนอวดลูกคนอวดผัว
คนคนอวดลูก
พ่อแย่งพ่อในเด้อแก้วเด้อ
นี่มันอะไรเนาะ
นี่ยังไม่มันสามมันสาม คนก็จะมันห้าทุ่มเที่ยงคืนแล้วนี่
มันดึกแล้วเด้หมู่ข่อยมันยังมาอั่น
นี่ไงอันนี้อันนี้เป็นที่เรา
โอ้ยยังยังเหยียบแก้วด้วยน่ะ
แก้วเด้อแก้วเด้อ
มันต่อกันพี่น้องมันต่อกัน
แก้วเด้อแม่เด้อ ตัวคัดอันนี้คือแค่แค่ขันแค่นี้
ก็โอเคเนาะ เราจะได้ทำโดม
โอ้ย
สาขาสองไง เราจะสู่ขอนแก่นแล้วให้คนเข้าทางเข้าจะ
เยี่ยม เยี่ยม
โอ้นี่เหรอที่แม่พูดนะ
มันบ่เกี่ยงเรื่องนี้ดี
ที่บอกแค่ว่าเลยบอก
ฮะ
นี่บอก
เป็นหยัง
มาดาวอยู่ในปีไฟไหมครับ
ต้นไม้ใหญ่เห็นบ่เนี่ย
แม่นต้นไม้
แค่มองแก้ว
ฝรั่งควรกินอย่าง
แก้วดอกไม้
เอ้า หางเครื่องคนนั่งแตกกระตุ่มตึมอยู่เลยเอาใครเปิดไฟทิ้งไว้บ่ไปเด้อ
โอ้ แม่ปิดแน่
บ่เป็นบ้าเลยยังไม่ให้ไป้เด้อ
โอ ยสี่สิบกว่าปีแล้วสิยานผีอย่าง
คุณตุ้ยคุณตุ้ยครับไปปิดไฟหน่อยค่ะปิดตูด้วยบ่ไป
ตุยตุยพาไปให้ปิดไฟเนี่ยไป
ตุ้ยอะไรแห่งยาน
ไปต้องกันไป
มา
ตุดบ่
สีส้มไปสีให้ดอก
เอาไป
บ่
เอาไปเอากัน
บ่โอ๊ยเจ็บแขน
เอาไปเอากัน
มันเป็นต้นไม้เก่าแก่
ปั๊ม ย่างขึ้นไปก่อน
แม่ผมไปก่อนนะ
เนาะเออ
นี่ค่ะ โยขึ้นมาสวีทมันยังไงวะ
ประตูหลังบ้านปิดหน่อยเดี๋ยวอีหยังเข้ามา
ยี่ในบ้านพ่อฉันฉันยังตาย
ไปปิด
ฮะ
ประตูหลังบ้านจะเข้าไปนั่นไป
มาขอทำกัน
เอาอันนี้แล้วเอาที่กุดอนเนี่ยบ้านเขาบอกกัน
ไป
ก็จะไปตลาดไปด้วย
อะไรให้เป็นร้อยปีเลย
ไปปิด โอ้ยบิ๊ก มาปิดแม่
โอ้ยแม่ขยันผีหลอก
ตุ้ยนุ่ยนะโตดีเลยน่ะ
ขอมาแล้ว
เบิ่งแค่พี่น้องนั่งไพ่
บอ
นอนอยู่นี่ปูสาดนอนอยู่นี่
มันมีเต็มได้อ้ายเต็มเลย
ไม่แม่อันนี้ห้องแม่ต้อยแล้วนี่แต่มันแค่เป็น
ไปไปเป็นหมู่นั่นน่ะ
อะไรมาแม่
เขาจะปิดประตูหลังบ้านน่ะ
แต่มันบยานดอกซุยนะ
โอ้ยบ่ยานดอก
ย่าน
อันนี้แม่ต้อยนอกตะกี้
ตะกี้อัน
พระลุง
อันผู้ผู้มาตัดหญ้าลูกชายเพิ่นมาตรงเทพติดโควิดก็มากักตัวอยู่นี่ล่ะ
สรุปเป็นอีหยังนี่ เอา
มองกากโควิด
โอ้ย
บ่แม่นแต่แต่แต่รอบแรกแต่รอบแรกพุ่นแหละ
โอ้ยป่านนี้ละแม่ ป่านนี้แล้ว
กักแต่ไม่ได้เป็นไร
อ๋อ
เนี่ยผีกับยานผีพวกผีกับยาน
โอ้ยน่ะพวกเขายังคือผี
โอ้ยตายแล้ว
อุ้ย
ติดอะไร
อุ้ย
พวกเข้าค่ะ
แม่ แม่เห็นบ่น่ะบายแม่ยกมือไหว้น่ะเออ
ยานกันเอง ไม่แต่ว่าบ้านดูหน้าบ้านพับดูบ้านดูหน้าบ้าน
เออ
โอ้ย
ผู้ใหญ่บ้านผม
โอ้ยนัว
โอ้ย
ไม่ยาก
เรายา
สวยเนาะ เออเขาพูดผมแม่ครับ
นี่โอ้ยยาโอ้ย ยังย่านอยู่ <laughs> นี่เด้อคุณคุณตุ้ย
เดี๋ยวอ่านอ่านอ่านคอมเมนต์มันเดี๋ยว
อ่านให้แม่แล้วขอโทษหลายๆแล้วไปอ่านพักกันยางมันเวียนไหม
ต่อยมัน
เห็นผีเห็นแต่หมีพี่เห็นหมีตัวเองนี่แหละ
นี่ต้นนี้เวลาออกดอก
อยู่ขอนแก่นค่ะ
แต่มันอยู่ในอำเภอเมืองอย่าลืมมันอยู่ในอำเภอเมืองนะ
ย่างไปเบิ่งบ้านนั่น
ลูกไผวะ
เพื่อนบ้าน
จริงๆเขาขายงานละสี่แสน
นี่อันนี้เป็นห้องพักนี่ไงแม่แต่ว่าจะปูกระเบื้องแล้วก็ติดป้ายทำดีก็คือคนอยู่ได้เลย เวลาแขกไปทำงานก็อยู่ได้พนักงานเอฟซีเรา
กลับมาแวะมาพักได้
อันนี้แล้วหรอบ่
ให้ว่าอยู่
อันนี้ไม่ได้ปูกระเบื้องให้ปูแต่เซน้ำมันเลยซื้อ
อ๋อ
อุ้ย
แม่มาดู
มีคนอยู่
มานี่
ว่าว่าแม่นไม่น่าอยู่หันหรอบ่ ล็อก
เอาหลอก
ไป
เฮ้ย
ไม่เน่เย้
โอ้ยหน่อย
เฮ้ย
มันมืดเด้ หยุดคุณตุ้ย
โอ้โห
ส่วนผุนเด้อ ส่วนผุนน่ะอันเป็นทุ่งนาเนาะทุ่งนาแต่บ่แม่นของบิ๊ก
วันไหน
ส่วนผุนน่ะส่วนมันมืดผุนน่ะพูนนี่
สีธัญญา
บรรยากาศ ปล่อยไล่สอง
อันนี้คือคือให้
สีธัญญา
ได้สิก็ไม่ต้องกลางนะนอน
โอ้ยนะ
เช่านอน
วันนี้นอนวันนี้นอนโชว์เลยพี่หนุ่ม
ผู้สาดนอนเลย
อันนี้ที่เรามาถึงขอนแก่นคืนนี้พี่น้องมีหลาน
ดังไฟเนาะ
อันนี้ต้นคูนจ้ะคำคูน
เห็นแล้ว
ไหนแม่
นี่แหละ
ดูผิดเปล่า
ต้นอะไรบิ๊ก
ฮะ
ต้นอะไร
ดูผิดเปล่า
ต้นอันนี้ต้นนี้
ไม่ใช่ต้นคูนเปล่า
ต้นบักมี่
ตะกี้เจ้าตื่นอันนี้ไหม
โอ้ยว่าต้นมะทุเรียน
อันนี้ตะกี้ฉันฉันก็เป็นแลนไต
ว่ามันงูมันวะ
มันตกใส่หัวฉันฉันซักเดี๋ยวมันไต
ว่าแม่
ว่ามันงู
เออ
บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสองจ้าหนึ่งร้อยสอง น่าจะพอแล้วไปข้างในแม่นตีนไปว่ะ
เจ้าของที่เป็นคนดีเนาะ
ล่องราว คุณตุ้ย ไม่ต้องกลัวขนาดนั้น คุณแม่บอกว่าให้หนูพูดโอ้ยเศร้าเด้อ
จ้าเอ๋
บอกแม่
ถ้ากันลือของจะอันนี้ซื้อมาใหม่จ้ะแม่แอน แม่แอนไปเหมา เฮลโลอันใดก็เป็นของเจ้าของแต่เจ้าของมันนี่มาจับดิโยนไปใส่ใส่ก็ได้ตัว
ของมาของเรื่องว่างแล้ว
แม่ แม่แอน นอนไหนกัน ถ้ากันหาจัดหมองนอน
โอ้ยอันนี้มันต้อง
พรุ่งนี้ลำเพลินค่ะลำเพลินอย่างก็
ไล่สดบอก
พงศกรไลฟ์ค่ะเห็นไหมน้องน้ำตาลขยันไหมเป็นเด็กที่น่ารัก ใช่เห็นงานนี่นั่งนั่งเก็บเรียบร้อยหมด
ไม่ใช่ค่ะอันนี้แม่ไรหนูก็ทำนะคะ
ทำตลอดเลยน้ำตาลนะคะ
แม่แอน
ถ้าจบแล้วก็เลิกทำแล้ว
อ๋อถ้าจบแล้วเลิกทำใช่ไหม
ขายเกงคนอื่นอีกแล้วนะคะ
โอเคได้จ้ะเดี๋ยวไปอาบน้ำอาบทาก่อนจ้ะ
อย่าเป่าลง
เอาเดี๋ยวอย่าบอกให้หนูลงนะ
ในวง
เอาให้ได้บอกพื้นคนเอาโอเคหนึ่งสองสามพูดได้
โอ้
บอลเป็นหมูแล้ว
เอาคือเงียบปะนี่
อันนี้ปูที่นอนให้หนู
ถ้าเขาเห็นกล้องข่อยว่าเขาจะเงียบกันหมด
ปูที่นอนให้นุ่ม
อุ้ยเอลซ่าสิหนูหนูก็ใส่หลวมขึ้นนะ
ผอมไงหนู
อุ้ยหนูก็ใส่หลวม
ก็สิมานอนกองกันอยู่นี่แหละคนสวยก็นอน
สวัสดี
คนโอ้คนคนสวยน่ารักสวัสดีตลอด
นะคะ
ค่ะ
พอดีว่าอุ้ยมาดูนี่ค่ะเอาให้ดู
อะไรคะ
สิ่งที่เราจะอัพนะคะ ไอ้เบิ้งไหมเบิ้งไหมเบิ้งไหม เอาหน่ะเบิ้งมาท่านซ้ำ พี่น้องเบิ้งค่ะ
บ่ไปอีกเด้อ เป็นอย่าง
พี่น้องเบิ้งประสบการณ์มือนี่
นึกว่าความนึกว่ารถสิความลงแม่ความรู้สึกอะนะ
ประสบการณ์มือนี่ค่ะ
ลูกชายลูกสะใภ้บ้าน สบายดียู
คลิกเลยค่ะ
เอส เอ
ทางชันมากเลยนะคะวันนี้
ไปดูว่าพรุ่งนี้ไปดูใหม่ข้างๆเขาอยากย้ายไปอยู่กับครอบครัวเขาขายนะ
อืม
เพิ่นบ่เดือดร้อนอีหยังดอกแค่ว่าเพิ่นย้ายไปอยู่กับ ดูแลแม่เพิ่นอีกจังหวัดหนึ่ง สวัสดีทุกท่านเด้อ มาราธอนหน่อยก็สิไปย่านมันนี้บ่ไปเด้อเนาะพ่อบิ๊ก ถึงหรือยังถึงแล้วค่ะอยู่ด้วยกันค่ะเอมมี่ฟินแลนด์ไปเขาค้อมาบ้านเราก็แถวนั้นมีความอิจฉา โอ้วิวสวยมาก
มีมีคนบอกว่าเป็นคนเขาค้อแท้ๆแต่ไม่กล้าขึ้นไป
สูง
เป็นแม่ไม่จะขึ้นไปอีกไหม
บอกไม่ไปแล้ว
ขนาดแม่น้องยังไม่กล้าขึ้นอีกพี่น้องค่ะ
อ๋อบ่ไป
จบแล้วค่ะ
เด็กๆไปช้อปปิ้งมา
เอาผู้ใดแน่นี่เฮ้าบอก
กสิแม่
เขาก็สิรถก่อกันอยู่ตัว
แม่ ได้รู้ทำข้าวต้มผัดนะคะ
เอาลูกชิ้นไงหนู แม่ซื้อมาลูกชิ้นในถุงอ่ะ
แม่ผสม
ลูกชิ้น ลงเดี๋ยวแล้วจ้า น่าจะลงได้แล้วจ้ะ ไปกินลูกชิ้นก่อนจ้ะสวัสดีค่ะ